พามาเที่ยวอีกแล้วจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาเที่ยว อยู่ในค่ายทหารนะคะ ทะเลสวยมาก ต้นไม้ก็สวย เขาเรียกหาดอะไรเนาะเดี๋ยวก่อนนะถามก่อน นะคะว่าเขาเป็นหาดอะไร เราจะพากันเดินลงไปทะเลกันแล้ว สวยๆบรรยากาศสวยๆนะคะ เขาเรียกหาดอะไรเนาะ หาดอะไรเนาะเดี๋ยวถามเขาก่อนนะ หาดอะไรกันเนาะสวยๆงามๆกันเลยนะคะทุกคนนี่ในค่ายทหาร ค่ายทหารที่จังหวัดชลบุรี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
แค่ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ฝากใส่รถด้วยพี่
แค่ก็อยู่โรงพยาบาลก็อยู่โรงพยาบาลวิจิตร น่าจะคุมงาน
อันนี้หาดอะไรนะ หาดอะไรนะเราจะลงไป
หาดเตยงาม
ฮะ หาดเตยงามนะคะ เราจะพากันไปเที่ยว หาดเตยงาม ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ จะมีเขา นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน เขาจะมีแบบ นวดแผนโบราณด้วยนะคะทุกคน นวดแผนโบราณกันค่ะ เราจะมีนวดแผนโบราณด้วย อันนี้เขาเรียกเขานวดแผนโบราณนะคะ ใต้ร่มไม้สวยมาก บรรยากาศดีดีนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะหาดเตยงาม บรรยากาศดีเหลือหลายนะคะทุกคน เราจะพาไปดู ธรรมชาติ หาดเตยงามสวยมากเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มา ไม่เคยได้มากับเขาสักทีมี ทางนู้นก็จะเป็นติดภูเขา สวยงามมาก สวยจริงๆเลยนะคะทุกคน อยากให้มาเที่ยวนะคะ ที่ ชลบุรี หาดเตยงาม นี่สวยมากมายเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก มีต้นไม้ร่มรื่น อุ้ยอันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะเนี่ย เขาเรียกต้นอะไรเนาะสวยจังเลย สวยจังเลย มาแล้วถึงทาง หาดเตยงาม งามสมชื่อจริงๆค่ะทุกคน นี่ หาดเตยงามค่ะนี่ผู้ร่วมขบวน ผู้ร่วมขบวนมาแล้วผู้ร่วมขบวน มา ร่วมขบวนเดินกันมาละเดินกันมาละ บรรยากาศดีมากมายเลยนะคะหาดเตยงาม เราไปดูกันต่อเลยจ้าหาดสวยๆเป็นดังหาดทราย ทะเล สวยงามจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ โอ้ ทำไมสวยแบบนี้ งามแท้ๆงามเอาแต่เอาว่า สวยมาก สวยมากค่ะทุกคนโอ้ย มีภูเขา มีทะเล อุ้ยหาดสวยมาก หาดสวยๆเลยนะคะคนนะคะโอ้ทะเล สวยจริงๆเลยโอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะทุกคนโอ้ เย็นสบายมีภูเขา สวยจริงๆเลยนะคะจ้าอย่าตามไป อย่าตามไปนะคะ โอ้ยสวยมากๆเลย โอ้ บรรยากาศดี
กลัวแม่หมายเป็นลม
บรรยากาศสวยมากนะคะทุกคน มีเรือมีเรือด้วยมีเรือด้วยนะจ้ามีเรือมีเรือ มีเรือด้วยลงเรือลงเรือ นี่ ผู้ร่วม ขบวนการของเรานะคะนี่ พี่หมายใจจริงลูกโดมบ๊ายบายหน่อยลูกโดม
ใช่ ไลฟ์สดเหรอครับ
อ้าวถ่าย คลิปครับคลิปถ่ายคลิปครับ
สวัสดีครับ
ร่วมกระบวนการ เร็วเร็วเร็วนี่
นี่ไงพาพี่น้อยเดินไปดู
ใช่
นี่ไงแม่น้อย น้อยเนี่ย
นี่เราจะ ทะเลสวยๆงามๆกันนะคะ ลูกโดมอย่าบังอย่าบังอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องมัน
อะไร นี่ไง
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยเล่น ถ่ายคลิปถ่ายวิวก่อนลูก ถ่ายวิวสวยๆกันไปเลยนะคะ บรรยากาศ ค่ายทหารนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก โอ้โห ลูกโดม นี่ไงห่วงยางก็มีลูก ห่วงยางก็มี นี่ห่วงยาง ห่วงยางเด็ก ห่วงยางผู้ใหญ่ก็มีนะจ๊ะ นี่ห่วงยาง นี่บรรยากาศดี มีต้นมะพร้าว มีต้นมะพร้าว อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนาะ นี่เขาเรียก นี่เขาเรียก นี่ หาดเตยงาม อ่าวนาวิกโยธินนะคะทุกคน สวยมากมายเลยนะคะ อ่ะ เราเดินต่อชมทะเลอีกหน่อยนะ นู่นเขาอะไร เขาอะไรตรงนั้นเขาเรียกเขาอะไร ฝนตกหรือนี่ เขาอะไร เขา ผาศิลาลงกรณ์ สวยแท้สวยว่าเด้อ หาดงาม อุ้ย หาดแบบ หาดสวยสะอาดมาก เนี่ย หาดสวยๆงามๆกันเลยนะจ๊ะ เอ้า อันนู้นเขาทำอะไรกันอยู่ลึกๆนี่ ทำอะไรกันครับ อยู่ลึกๆ หาอะไร งมหอยแล้วครับ ดูหน่อยครับ น่าจะเป็นทหาร งมหอยกันเหรอครับ หรือทำอะไรครับ เล่นน้ำกันหรือ เล่นน้ำกันอยู่ลึกๆนู่นเลยนะคะทุกคน ทะเลน่าเล่นมาก เรากลับมา เพราะภาพมันจะแตกเนาะ ภาพมันจะแตกว่า ตัวเล็กๆ สวยมากมายเลย ไม่เคยมาเลย เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกที่นี่ สวยงาม อร่าม อร่ามตามากเลยนะคะทุกคน นี่ เป็นค่ายทหารนะคะ นี่ที่บอกว่าอะไรนะ หาดเตยงามค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะที่มา สวยจริงๆ แบบสวยมาก เมื่อวานนี้ไปเที่ยวไหนมา เมื่อวานนี้ก็ไปมาแล้วนะคะ หาดจอมเทียน อันนี้สวยจริงๆเลย บรรยากาศดี อุ๊ย แต่ละตกกระลุก บรรยากาศดี หาดสวย ทะเลสวย เป็นสีคราม สีฟ้าครามเลยนะคะทุกคน สวยมากๆ สวยจริงๆเลย สวยมากมาย เอาสัก คลิป ถ่ายคลิปลงกันนะคะ ทะเลสวยๆอย่างนี้ต้องเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก หรือว่าดูเป็นที่ระลึกหรือที่ระทึกระทึก เราจะต้องเดินลงไปถ่ายใกล้ๆเนาะ เมื่อกี้มันไกลไปหน่อยเนาะ เราจะลงไปเลย ลงไปเลยถ่ายแบบ ถ่ายกันใกล้ๆสักหน่อยนึง ตอนนี้ลูกโดมชาๆของเรากำลังจะลงเล่นน้ำแล้วนะคะทุกคน อันนี้พี่ไม้ใจจริง ลูกโดม บอ ได้ขึ้น เราจะถ่ายคลิป หาดทรายทะเลสวย อะไรอะไรเจออะไร เจออะไรกันเจออะไรกัน
เจอปู
ไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย ไหนไหนไหนดูปูหน่อย เฮ้
เอ้ย
ยโอ้ยปูเล็กปูเล็ก
ปูลม
โอ้ยปู
เห็นไหม
โอ้ยปูปู
กำให้กำไว้ไหม้
โอ ปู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 ป
เยอะแยะเลยนู่นน่ะเยอะแยะ
ู อุ้ย อุ้ยไต่ไต่อยู่นี่อะไรปูแล้วนี่
ปูทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยดูทุกคน
ไม่น้อยฝากด้วยตัวมัน
ไม่ฝากนี่นี่เต็มอย่าลูกเนี้ย
เนี่ยมีเยอะแยะเนี่ย
อุ้ยตัวน้อยๆนะคะ ปูเต็มเลย ปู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 น้อยๆเต็มเลยนะคะทุกคนอู้เยอะมากเยอะมาก
มันจะมุดเข้าไปในรู
เนี่ย มันมุดเข้าไปในรูนะคะทุกคนเยอะมาก นี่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  เยอะมากมายเลยนะคะเนี่ย ปูโลมตัวเล็กๆโอ้โหเป็นหมื่นหมื่นแสนแสน เยอะจริงๆเลยเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนี่
ให้ดูของเข้ารู
หืม หุยทรายละเอียดมากเลยเนาะ
นะ
ทรายดีมาก
เบสเอ้ยเบสอยากได้ทรายละเอียดเนี่ย
โอ้ โหทะเลทุกคน อุ้ยทะเลทะเลน้ำใสมาก อุ้ยน้ำใสมากเลย โอ้ยน้ำใสจริงๆเลยนี่ น้ำใสจริงๆเลย น้ำใส น้ำใส อุ้ย ฮะ น้ำใสมาก เก็บไว้ดู เป็นความทรงจำ
เริ่มเล่นแล้ว ให้เลิกถ่ายก่อนเราค่อยเล่น
ถ่ายละเอียดมาก
ทรายละเอียดมากผิดกันที่ฮะ
วันนี้นั่งได้ทั้งวันจ้ะ
อันนี้ลูกโดมมาลูกโดมนี่เพื่อนน้ำใสนะจ๊ะ
อันนั้นคือสมหมายนะ
สมหมายใจจริงกำลังถ่ายอยู่
มาก
เริ่ม มาเล่นกันเรา
โอ้น้ำใสมากเลย
น้ำใสมาก
โอ้น้ำน่าเล่นมากมายเลยนะคะน้ำใส โอ้น้ำแบบละเอียดมากเลยผิดกับเมื่อวานเลยเนาะ
รอด้วย
น้ำผิดกับเมื่อวานเลยอ่ะ หาดทรายก็ผิดกับเมื่อวานเลย
แม่น้อยนะ
น้ำใสมากเลยทุกคนน่าเล่นจริงๆเลยนะ โอ้ยน้ำใส น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ โอ
สมหมายจ๋า
้ สวยมากมายเลยนะคะ
สวยน้อย
อ้าว
สวยไหม
อ้าวเต้นเต้นเต้น เป็นไงเข้าท่าไหมน้ำเย็นดีไหมลูก
อะไรนะ
น้ำเย็นสบายดีไหมน้ำใสเนาะ
นะ
น้ำใสมากๆเลยเนาะโอ้ อย่างนี้อยู่กันได้ทั้งวันทั้งวัน
ทั้งวันทรายนิ่มมาก
มันนานมาแม่อย่าแอะ
ทรายละเอียดมากโอ้โหน้ำใส โอ้ดูดิน้ำใสมากมายเลยเนาะ
ไม่มีอันนี้เลยนิ่มมาก
นิ่มมากดูใสไม่ใสดูนี่เลย ใสมาก
คนนี้
เห็นขาเลยอะ
ถ้าใจมันลึกเลย
ใสไม่ใสนี่เห็นขาเห็นแข้งเราเลย
แล้วปูสามตัวเนี่ย โหลูกโดมกัดเขาตายแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
ไม่ไหวปะ
หาเก็บขยะวะ
โอ้บรรยากาศแบบโอ้โห
ช่ว ย พาเมียมาเล่น
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเลย
จมหมายจ๋า
ใกล้ละใกล้ละเราใกล้จะพอละเดี๋ยวเราจะเอา โทรศัพท์ไปเล่นไปไว้แล้วก็จะได้มาเล่นน้ำกันนะคะทุกคน
มาน้องแอปเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้เนี่ยตอนสวยๆอยู่ในนั้นเนาะ เราต้องถ่ายรูปก่อนให้มัน
นี่นี่นี่
คนใต้เข้ากล้องนะ
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆดีๆดีๆ มาดูเลยคลื่นไม่แรงนะ คลื่นไม่แรง คลื่นไม่แรง แต่มาดูปูมาดูปูกันอีกหุ้ยปู ตัวเล็กๆเล็กๆกันเนี่ย ปูตัวเล็กๆเล็กๆ ปูตัวเล็กๆเยอะมาก นี่ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ ชมความงามกันแล้ว แล้วเราก็จะได้ไปเล่นน้ำกันนะจ๊ะ เราก็อยากถ่ายเอาของเราบ้างเนาะ ถ่ายเอาหน้าเราบ้างเนาะ เออ เราก็ ปูนะคะ ปูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่หมายดูหน่อย ดูให้หน่อยว่าเห็นหนูไหม เห็นหนูไหม หนูถ่ายเอาหนูด้วยเนี่ย ในกล้องเห็นไหม เห็นตัวเองไหม
เห็นเห็นเห็นขยับขึ้นอีกนิดนึงเออเห็นหน้า
เออ อยากเห็นตัวเองบ้างเนาะ
โอ้
เออ จะอยู่ในคลิปด้วย อ่ะ นี่นี่
ถ้าเราก็อยาก
นี่นี่ เออ เราก็อยู่ในคลิปกับเขามั่งเนาะพี่หมายมา พี่หมายมา เอ
เจ๊
อ
บ๊ายบาย see you บ๊ายบาย
เราก็อยากเห็นในคลิปเรามั่งเนาะเออ
ไม่
ลงคลิปเรา เราก็อยากเอาลงคลิปมั่งเนาะ นี่ พี่หมาย พี่หมาย เอาไปเอาทางนู้นนะ เอาทางนู้นหน่อย
ไก่น้ำสะอาดมาก
เออ นั่นนั่นนั่น โอ้ย สวยงามมากเลยนะคะ
ปลา ปลาด้วยปลา
โอ้ อันนี้คืออะไรอย่างแล้วเนี่ย ทะเลสวยมากมายเลย เราก็ ขอแค่นี้กันแล้วกันเนาะ เออ